กินน้อยแล้ว แต่ทำไมยังอ้วน ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องอ้วน แต่ขาดสารอาหารนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าชอบลดความอ้วนโดยดูแต่ปริมาณแคลอรี่ในอาหารที่เรากินแค่นั้นเองครับ ซึ่งไม่ถูกต้องครับ ยกตัวอย่างอาหารคือชานมไข่มุก ซึ่งมี สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ส่วนสเต็กไก่มี สี่ร้อย แคลอรี่ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกกินชานมไข่มุก เพราะว่ามันอร่อย แล้วก็มีปริมาณแคลอรี่น้อยเมื่อเทียบกับสเต็กไก่ แต่จริงๆแล้วตัวชานมไข่มุกมันไม่ดีเลยครับ เพราะว่ามันมีน้ำตาลสูงมาก แถมมีโปรตีนแล้วก็วิตามินที่น้อยกว่าด้วย ซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวครับ เราเลือกกินสเต็กไก่ดีกว่า เพราะว่าถึงแม้จะมีแคลอรี่มากกว่า แต่ก็มีโปรตีนจากตัวเนื้อไก่ มีโปรตีนจากไข่ มีผัก มีสารอาหารเกือบครบห้าหมู่เลยครับ ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าชานมไข่มุกนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราได้รับปริมาณแคลอรี่น้อยต่อวัน เรากินโปรตีนน้อยด้วยต่อวัน ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยขาดสารอาหาร ไม่มีโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของกล้ามเนื้อ แถมถ้าเกิดมวลกล้ามเนื้อน้อยลง โปรตีนน้อยลง ทำให้กล้ามเนื้อที่จะไปใช้ในการเผาผลาญพลังงานก็น้อยลงไปด้วย จึงเกิดปัญหาอ้วนตามมา เพราะว่ากินน้อยแล้ว แต่ก็ยังอ้วนอยู่ไงครับ สรุปก็คือ อย่ากินน้อยโดยที่คำนึงถึงแคลอรี่ ปริมาณแคลอรี่อย่างเดียว ดูตัวเลขอย่างเดียวว่ามันน้อย ซึ่งไม่ถูกต้องครับ เราจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะอาหารนั้นจะต้องมีโปรตีน ซึ่งช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยทำให้มวลกล้ามเนื้อเรามากขึ้น ทำให้การเผาผลาญเราดีขึ้น เราจะได้ไม่อ้วนนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และดื่มน้ำให้พอเพียงด้วยครับ เพื่อช่วยให้กระบวนการเผาผลาญกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ ดีขึ้น ร่างกายเราได้เผาผลาญดีขึ้น เราจะได้ไม่อ้วนนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอย้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกาย ปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนัก หรือปัญหาเรื่องอื่นๆ ทางด้านสุขภาพก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอย้ง TikTok ได้เลยครับ ทิ้งคำถามไว้และเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งนะครับ